สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ PSAU TOUR
พัสว ทัว ร์
EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ คือ EP 11 ค่ะ หลังจากที่เรานะคะเตรียมตัวกันมาอย่างเนิ่นนานนะคะ วันนี้พี่จะพาน้องๆเป็นนักศึกษาเตรียมตัวแล้วค่ะ ซึ่งน้องๆปีหนึ่งก็ยังตื่นเต้นอยู่ใช่ไหมคะสำหรับการได้ใส่ชุดนักศึกษา
ใช่แล้วค่ะ น้องๆ หลายคนอาจจะสงสัยแล้วแน่ๆว่า มันจะใส่อะไรบ้างติดที่ไหนอะไรยังไง วันนี้ผู้พี่สองคนเนี่ยจะพาน้องๆ ไปดูว่าการแต่งตัวที่ถูกระเบียบของมหาวิทยาลัยและของคณะเภสัชศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นยังไง
พร้อมแล้วไปดูกันเลย
ตามระเบียบการแต่งกายนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะน้องๆ พี่ๆเนี่ยจะพาน้องๆไปดูที่การแต่งกายของนักศึกษาชายก่อนเลย โดยนักศึกษาชายเนี่ยก็จะแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาว สีขาวเกลี้ยง ไม่มีลวดลาย ซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยประดับอยู่บนเสื้อ เนคไทจะเป็นสีดำหรือสีกรมท่าที่มีสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ กางเกงเนี่ยก็จะเป็นกางเกงขายาว สีดำไม่มีลวดลาย เข็มขัดเนี่ยก็จะทำด้วยหนังสีดำเกลี้ยงไม่มีลวดลาย ขนาดเหมาะกับหัวเข็มขัด ซึ่งหัวเข็มขัดเนี่ยก็จะมีรูปตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยประดับอยู่ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นถุงเท้า โดยถุงเท้าเนี่ยก็จะสวมเป็นถุงเท้าสีดำแล้วก็รองเท้าหนังสีดำนะคะ มาดูที่การแต่งกายของนักศึกษาหญิงกันบ้างค่ะน้องๆ โดยนักศึกษาหญิงเนี่ยจะแต่งกายด้วยเสื้อสีขาวไม่มีลวดลาย มีตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย คอเสื้อเนี่ยจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตปลายแหลม แขนสั้นเหนือศอกค่ะ กระดุมจะเป็นกระดุมสีเงิน มีตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยประดับอยู่จำนวน 4 เม็ด เข็มตรามหาวิทยาลัยติดที่หน้าอกด้านขวาค่ะ ส่วนตุ้งติ้งตรามหาวิทยาลัยเนี่ยจะติดที่ปกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงเนี่ยจะทำด้วยผ้าสีดำ ความยาวคลุมเข่าหรือสูงกว่าเข่าได้ไม่เกิน 4 เซนติเมตรนะคะน้องๆ เข็มขัดเนี่ยก็จะทำด้วยหนังสีดำ ขนาดพอเหมาะกับหัวเข็มขัด ซึ่งหัวเข็มขัดเนี่ยจะเป็นรูปตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเช่นเคยค่ะ สวมถุงเท้าสีขาวแล้วก็รองเท้าหุ้มส้นสีขาวนะคะ ตอนนี้น้องๆก็ได้ทราบการแต่งกายที่ถูกระเบียบของทางมหาวิทยาลัยกันแล้วนะคะ แต่นอกจากนี้เนี่ยน้องๆยังจะได้รับเครื่องแต่งกายของทางคณะเภสัชศาสตร์ ที่มีเฉพาะนักศึกษาเภสัชเท่านั้นที่ได้สวมใส่ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โดยนักศึกษาชายเนี่ยจะได้รับเป็นเนคไทเข็มกลัดเนคไทแล้วก็จะเป็นหัวเข็มขัดค่ะ ส่วนนักศึกษาหญิงเนี่ยก็จะได้รับเป็นตุ้งติ้งแล้วก็จะเป็นหัวเข็มขัดค่ะ
ค่ะหลังจากที่น้องๆนะคะได้รู้แล้วว่าการแต่งตัวที่ถูกระเบียบนั้นเป็นยังไง วันนี้พี่ๆก็ได้รวบรวมสไตล์การแต่งตัวต่างๆ จากพี่ๆในคณะนะคะ มาให้น้องๆได้ชมด้วยค่ะ
และบางคนนะคะอาจจะมีปัญหาไม่เหมือนกัน บางคนขี้ร้อน บางคนขี้หนาว ดังนั้นพี่ๆสองคนเนี่ยก็เลยจะมาแชร์ให้น้องๆดูกันว่า มีสายไหนกันบ้าง พี่ๆของเราเนี่ยจะแต่งตัวกันแบบไหน ดังนั้นน้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เปิดแอร์หน่อย ร้อน กูบอกให้เปิดแอร์ไง เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆได้เห็นการแต่งตัวสไตล์ต่างๆจากพวกพี่ๆดูมีสไตล์กันไหมคะรู้สึกยังไงกันบ้างคะถ้าน้องๆนะคะหรือท่านผู้ชมท่านใดนะคะต้องการสั่งซื้อสิ่งของเหล่านี้
สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
อุ๊ย มีคนทักมามีคน inbox มาเราไปดูกันไหมคะว่าเขาถามอะไรกันไปดูกันเลย
พี่คะ พวกหนูจะหาซื้อเครื่องแต่งกายได้จากที่ไหนบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นเครื่องแบบนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยพวกตุ้งติ้งหัวเข็มขัดหรือว่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยน้องๆสามารถซื้อได้ที่ร้าน UBU Uniform ที่บริเวณโรงอาหารกลาง2ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องแบบนักศึกษาของทางคณะเนี่ยสามารถซื้อกับทางสโมสรนักศึกษาของคณะได้เลยจ้ะส่วนชุดนักศึกษาน้องๆสามารถซื้อได้ที่ร้าน UBU Uniform แล้วก็ร้านค้าบริเวณหน้ามอก็มีขายเหมือนกันจ้า
จำเป็นไหมคะ ว่าต้องเป็นชุดนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเท่านั้น
ไม่จำเป็นเลย สามารถซื้อจากที่อื่นก็ได้นะ ขอแค่ถูกระเบียบของทางมหาวิทยาลัยก็พอแล้วจ้า
อืม ใส่กระโปรงสั้นได้ไหมคะพี่แบบอย่างทรงเอเนี่ยใส่ได้หรือเปล่า
เออ ก็คือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามการใส่ทรงเอนะ แต่ว่าความยาวของกระโปรงเนี่ยก็ควรที่จะเหนือเข่าขึ้นมาได้ไม่เกิน4 เซนเนอะแต่ให้พี่แนะนำเนี่ยพี่ว่าใส่พีทดีกว่าลูก save ตัวเองที่สุดแล้วจริงๆ
ผู้ชายใส่รองเท้าผ้าใบได้มั้ยครับ
ใส่ไม่ได้ค่ะ งดก็คืองด งดคือใส่ได้อยู่
แล้วผู้หญิงใส่ผ้าใบสีอื่นได้ไหมคะพี่ อย่างพวกชมพู ฟ้า เขียว ม่วง อะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆก็ได้ค่ะ ขอแค่เป็นรองเท้าผ้าใบหุ้มส้น แต่ว่าสีรองเท้าที่น้องเลือกมาเนี่ยพี่ว่ามันค่อนข้างที่จะฉูดฉาดเกินไปเนาะพี่ว่าเราแบบใช้สีที่มันอ่อนๆซอฟต์ๆดีกว่าน่าจะดูน่ารักเหมาะสมกับเด็กวัยเฟรชชี่ปีหนึ่งแบบเรามาก หรือว่าพี่แนะนำเนี่ยใส่เป็นคัชชูก็ได้นะเพราะว่าคัชชูเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน
แล้วเสื้อโปโลของคณะสามารถใส่มาเรียนได้ไหมครับ
ไม่ได้นะคะน้องๆ เพราะว่าทางคณะเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดให้ใช้เป็นชุดในการเข้าเรียน เว้นแต่ว่าพี่ปี 5 หรือว่าปี 6 เนี่ยที่สามารถใส่กาวมาเรียนได้
ในส่วนของถุงเท้า จำเป็นต้องเป็นสีขาวไหมครับ สามารถใส่สีอื่นได้หรือเปล่า
เขาไม่ได้กำหนดสีของถุงเท้าไว้นะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ควรที่จะคำนึงถึงความเหมาะสมเนาะ ถ้าจะใส่เนี่ยก็อย่าให้มันเห็นเด่นชัดเกินไปเด้อ
แล้วสีผมล่ะครับ สามารถทำได้ไหม
ไม่ได้บังคับจ้า แต่เราเนี่ยก็ควรที่จะคำนึงถึงความเหมาะสมด้วย อย่าให้สีมันฉูดฉาดเกินไปนะลูก แบบเนี้ย แบบเนี้ย หรือว่าแบบเนี้ย ก็พักก่อน
แล้วถ้าหนูทำเล็บมาเรียนได้ไหมคะ
เขาไม่ได้กำหนดหรือว่าไม่ได้ห้ามไว้นะ แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงเพราะว่าคณะเราเนี่ยมันมีการเรียนแลบบางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมด้วยสาเหตุหลายประการเนอะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วง Q&A ส่งกันมาอย่างล้นหลามเลย
ล้นหลามจริงๆค่ะ ล้นจนเกินเลยค่ะหมายถึงพวกพี่สองคนนะคะ ซึ่งบางคำถามนะคะ ถึงกับต้องเปิดคัมภีร์ดูเลยทีเดียวค่ะ
เกินมากพี่จี้
ขนาดนั้นเลยค่ะ ซึ่งพวกพี่เนี่ยต้องหาคำตอบที่ดีที่สุดมาเพื่อน้องๆค่ะ
ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะที่ดูจนมาถึง EP สุดท้ายของซีซั่นนี้คือ EP 11 นะคะพาซัวทัวร์ก็ไม่ได้จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับโอกาสหน้าๆค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอขอบคุณนะคะคณะเภสัชศาสตร์ค่ะสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์และสมาชิกสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ทุกคนนะคะที่ร่วมกันทำโปรเจกต์คลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ที่สำคัญ EP นี้ก็ขอขอบคุณ RX25 ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะคะ EP สุดท้ายเจอกันเมื่อชาติต้องการสวัสดีค่ะบ๊ายบาย